สวัสดีค่ะลีนะคะวันนี้ก็คือจะมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ใหม่ของบริษัทน,นะคะก็คือออริซมนค่ะผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะตัวนี้ออกมาใหม่คุณหมอบอกว่าสามารถใช้กับคนที่ประสบปัญหาเรื่องหลอดเลือดได้ทุกคนนะคะก็คือตัวคุณแม่ของลี่เองเนี่ยก็คือท่านเป็นโรคไขมนันตันเส้นเลือดก็คือก่อนนอนเนี่ยจะต้อง รับประทานยาเพื่อละลายไขยมันพอรับประทานแล้วเนี่ยก็จะมีเอฟเฟกคือท่านก็จะปวดหัวปวดหัวตลอดจนกระทั่งหลับไปเลยค่ะจะเป็นแบบนี้ทุกๆวันพอคุณหมอได้ออกตัวนี้ออกมาบอกว่าจะช่วยเกี่ยวกับออคนที่มีปัญหาเรื่องระบบของหลอดเลือดนะคะดี่ก็เลยลองซื้อให้ท่านทานพอท่านทานได้สัก3าสีวันก็ลองพ o อร o อัพก็คือ ไปติดตามอาการว่าเออคุณแม่เป็นยังไงทานแล้วดีขึ้นไหม่านก็บอกว่าเออทานแล้วดีดีมากเลยเพราะว่าไม่ปวดหัวอีกเลยหลังจากวันที่ทานออลิซามินไปนะคะก็คือสามารถหลับได้ลึกขึ้นแล้วก็รู้สึกว่าระบบเลือดอะไรเงี้ยวันโฟ์ขึ้นนะคะตัวนี้ก็เลยคุณแม่หรือว่างั้นซื้อมาทุกเดือนเลยนะอะไรเงี้ย <c oughs> ก็รู้สึกว่าดีใจที่ทําให้คุณแม่เนี่ยได้ บรรเทาบาบางจากโลกกันนะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณหมอนะคะวันนี้ก็เลยมาแชร์ประสบการณ์สั้นๆของออริซามินให้ฟังนะคะก็ขอขอบคุณมากค่ะ